ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมเองนะครับตะคุยเคนี่อยู่กับใครบ้างครับ ยอดแคมเมอร์ส
กับโฟมามามู
แคมเมอร์ส
มามา
ตุ้ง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 ซาฮูรุ
และอันนี้ใครครับ อันนี้ใครครับ อันนี้ใครครับ
ซาฮูรุ
เออสี่
ไม่ครับไม่ต้องฟังเขาแล้วเขาชื่อ
สาม
บวกลบคูณหาร
สี่
เขาชื่อสาม
อีกคนนึงนะครับคนไอ้แคมเมอร์ครับมันชื่อโอมนะครับทุกคน จำไว้เลยนะทุกคน
สามอะไรหนุ่มวะ ไอ้หนุ่ม
โอ้ย
สามอะไรไอ้หนุ่ม
เนี่ยครับวัยหนุ่ม2544นะทุกคน แล้วไอ้คูณไปไหนไอ้นู่น
เขาวิ่งเข้าไปแล้วใครมันตก
เขาข้าว
สี่กับอันนี้สี่สี่กับอันนี้สี่
หยุดหยุด
ได้ได้ เดี๋ยวตุ้ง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 ซาอูราไป
เออเดี๋ยวตุ้ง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 อย่าง
เฮ้ยมีใครอยู่
ไม่มันต้อง
นี้ไป
ข้างหลังเฮ้ยมีใคร
สาวหุ่นเว้ย
เฮ้ยมีคนอยู่หลังเขาไหม
มีคนอยู่หลังเขาไว้
เออ
ไม่มี
น่าจะมีเขาไม่มี
ไม่มี
เขารวยอีกแล้ว
bro บอส
สมุด
บอสล่วงไปแล้วเปล่า
มันมีคนเล่นใน control ด้วยอ่ะ
เออ
เอาดี
เออ
เออจริงด้วยปะ
ตกใจ
เออมีคนเล่นใน control ด้วย
ซิงว่ะ
มันจะเป็นเหมือนใน Rivals ป่ะ auto aim
โอ้ยเกม
เกม assist
ไลฟ์เหรอ
แรบอสแรบอส
ทุกคนเตียงแล้ว
ทุกคนไปบุกซีนไหนกันอะ
ทุกคนมาเลย
เขารวยอีกแล้ว
อีก
Absolute Cinema
Absolute Cinema guys Absolute Cinema guys Absolute Cinema guys Salam alaikum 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 Salam alaikum
ตก
ต้องไปแล้วไป
Salam alaikum Salam alaikum บ๊ายบาย
ตีดิปาร์ตี้
Salam alaikum Salam alaikum Salam alaikum ทุกคนมันจะตายแล้ว
ขุดแล้ว
Salam alaikum bro
วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านนะครับ
ตายนะครับทุกคน
อันนี้ผม
นี่มันจะว่า
วันนี้เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านครับ
วันนี้ผมจะมาสร้างบ้าน
bro
ในเกม Minecraft บล็อกนะครับ
โอ้ เขาตายปาร์ตี้ Avenge for me
เอาเวนช์มี
นี่คือบ้าน นี่คือบ้านของผม
เอาเวนช์เราไปเอาเวนช์ดีกว่ามาทุกคนปะเขาจะไปเอาเวนช์ให้คูณ
เออไปเอาไว้กันเลย
ว้าวใครมาใครมาเฮ้ย อันนี้ใครอ๋อปาร์ตี้อ๋อไอ
ฝากตัวหมออยู่
เฮ้ยบ้านเขา
มอส
ฮะไม่ใช่เขาเขายังอยู่ฐานเขียวไอ้ยฐานแดง
ขอเด้อเฮ้ยเดี๋ยวมันล่ะ
เขาว่า
Emerald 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 อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งนะปาร์ตี้
ได้ เกมนี้มี fall damage ปะ
ยังไม่ได้แย่งเลยเนี่ย
มี
มี
สร้างบ้านเนี่ยมามอสยังสร้างด้วยคนเนี่ย
ปาร์ตี้เขาไม่มีบล็อก bro เขาไม่มีบล็อก
กำลัง อัดคลิปเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับน้องสันสุดหล่อของเรา
เฮ้ยครับ
มามอส
ซันมิจิมินี่ดิ
เออเออ
เย้ สร้างบ้านเสร็จแล้วเย้
ระวังนัดใหญ่หึงนะเว้ย
เอ้ยดูนะเดี๋ยวเขาจะทำให้ดูว่าทำไมเหตุผลเขาถึงตกบ่อย
แล้วสรุป
ปฏิดูปฏิดู
มีคนมามีคนมาเปล่ามีคนมาเปล่า
เขา
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เออ
สรุปนัดใหญ่เลิกวะ
ไม่รู้
ปฏิเสธ
ไม่ดู
เขาศูนย์คิวเป็นไง
ไม่ได้ถาม
เฮ้ยเขาขอหน่อยเขาขอ iron หน่อยปาร์ตี้
เขาโคตรเก่งอ่ะ
เขามีอยู่สามอะเอาปะ
เดี๋ยวเอา
ได้
เขามีอยู่สาม
ตอบ ตอบให้เขาทุกอย่าง
กูปรับเสียงกูปรับเสียงกูปรับเสียงลายเต็ม
แล้วหาเตียงไหม
max นะครับทุกคน
ถึงแม็ก
เออเต็ม max เลยอะ
คลิกขวาได้นะมอสมันกดคลิกขวาเพื่อเป็นการมันกดคลิกขวาเพื่อเป็นการบังได้นะมอส
นี่ ห้า สี่
ทำไมเขาตีไม่ได้อะทำไมเขากดตีไม่ได้ ทำไมเขา
กัน
กดตีไม่ได้
ไก่หรือเปล่า
เขากดตีไม่ได้
ที่ตูด
เขาบอกไอรอนอันนี้เขายังไม่มีชุดเกราะเลยอ่ะ
เขากดตีไม่ได้อะปาร์ตี้
ก็ดี
เขาฝาก emerald หน่อย
เขาขอดาบไปดิ
เขาก็ไม่มี
ไม่
ขอดาบหน่อย
เฮ้ยคอนเนเกต
ปาร์ตี้เขาฝาก emerald หน่อย
คอนเนเกต
เขาอยู่ตรงกลาง
เขาจะฆ่าตัวตาย
แล้วคุณเขา work นี้
เนี่ยเขาฝาก emerald หน่อย
คอนเนเกต
ก็อันนี้แล้วก็อันนี้ทั้งหมดด้วยปาร์ตี้หลังเข้า เนี่ยเขาตีไม่ได้มันโคตร
มา
lag อ่ะมันโคตร <laughs> นี่นะเขาต้องโดดลงกันเพราะว่าเขา
สิ
lag
เอ้ยทุกคนคอนเนเกต
ไม่ใช่เขาก็ตีไม่ได้
เฮ้ยปฏิเขา
เขาต้องตีไม่ได้ไม่รู้ทำไม
Naked Boy
ทุกคนเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองมันจะตายแล้วทุกคนเอาสีเหลืองสีเหลือง
คอนเนเกต
ทำไมเขากดตีไม่ได้
ไหน
คอนเนเกตคอนเนเกต
เขากดตีไม่ได้เขากดคลิกแล้ว
กูไม่มีชุดเกราะ
ตุ้ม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 ฟอง
ทำไมเขาก็ตีไม่ได้ทุกคนเขาบั๊กทุกคนเขาบั๊ก
I've been naked for my life.
เขาบล็อกได้อย่างเดียวอะ
เออวันนี้คลิปจะจบกี่โมง
ปาร์ตี้ เคยเป็นปะ
เมาส์มาเอาตอมหรือเปล่าลองถอดปลั๊กเมาส์แล้วเสียบปลั๊กเมาส์ใหม่ดู
โอเค
ถอดแล้วเสียบอ่ะ
แล้วดึง
โอ้เปลสีฟ้าใช่ปะ
โอเค
ถอนแล้วเสียว
ไม่ติดวะอะไรวะ
เอ้ยตอมลองกดดิลองกดดิ
เขากดแล้ว
เอ๊ะน่าจะเมาพัง
เดี๋ยวเขาทำลายเตียงสีฟ้าแป๊บหนึ่ง
บรา
เอากลับ เอากลับเอากลับ
เอ้ยลองกด Windows แล้วไปกดแท็บอื่นนี่ว่ามัน work ป่ะ
เอาหนึ่งนะได้แป๊บนึง
เอาตอมกดเอาตอมไม่เอากลับอ่ะ
มันก็กดติดนะเว้ย
เฮ้ยมีคนไม่รู้
อ๋อติดแล้ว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 ได้ละได้ละ
เอาตอมเอาตอมเขาขอให้เกินเขาขอให้เกินเขาขอหนึ่งอันคืน
อ่า เขาก็ติดละ
ขอหนึ่งอันคืน
Yeah, oh my god what pro gamer
โอ้ยอยู่ดีๆเขาก็ได้74 iron
iron ไอออนเลยเหรอวะ
เต็มแล้ว
ไอออน
ไอออนเลยเหรอวะ มัน iron ไม่ใช่เหรอวะไอออนเลย
เฮ้ยปาร์ตี้เอามา
ว้ายกาก
ทำไมอ่ะ
เกมนี้มี
ท้าเองอ่ะ
แต่คนแบบกาก
ปาร์ตี้เอามา
เขาเผลอกดสามเขาเผลอกดสามเอามาคืนอันนึง
แต่ปา
มา
ไม่ก็ปาร์ตี้ได้กลับไปสองไง
แป๊บนึงนะ
เขาได้แค่หนึ่ง
ก็ทุกคนเราจะชนะแล้วทุกคนเราจะชนะแล้ว
เอาไปอีกอันนึง
กากอ่ะ
นูมิจ่า
พูดจริง
ฮายเอ้า มันเหลือแค่สีเหลืองตัวเดียวอยู่นู่น หรือเปล่า อันนี้ใครเนี่ย
จกโกมินต้า
โอ้ยเขาล่วง
เอา เอา เอา
เอา
เอาลวกเลย
เขาล่วง
เฮ้ยเอา
เอ้ย แฮกเกอร์
อะไรอ่ะเฮ้ย
เกอร์
เขาล่วงเขาล่วง
มันโยนตรงพออันนี้มันโยนตรง
สี emerald ก็หายสี emerald ก็หายวับไปกับตานะครับทุกคน โอ้
เขาจะไปสอย
เฮ้ยเขาเหมือนเจอสีเหลืองว่ะ
เขาจะไปสอยแฮกเกอร์
โอ้ fuck
เกอร์
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เขาแค่แกล้ง
ไม่รู้
ที่หรือเปล่า
มอสเฉยๆเขาตีมอสไม่เข้า
โอ้ยเขา bug โอ้ bug bug yes
เขาจบ
ตูดูดูดู
ถ่ายคลิปมันอยู่หรือเปล่า
ตรงตรงตรงไอ้ play again bro play again play again
โอ้โห
อัดคลิปกันอยู่หรือเปล่า
อัดอยู่อัดอยู่
โอเค
ตัดอยู่
โอเคนะปิดไมค์
ไอ้มอสไปอ่ะสรุป
บ๊ายบาย
เขาต้องไปแล้ว
บ๊ายบาย โอ้ fuck เขาต้องเหลือปาร์ตี้สองคนเหรอวะ
เดี๋ยวเขาจะ
มอสได้ปะใครมอสได้ปะ
ดีอ่ะ
ไปฆ่าหนึ่งเตียงให้ดู
โอเค
จะไปฆ่าหนึ่งเตียงก่อน
มาตาที่สองนะครับทุกคน God
เฮ้ยนี่ไง เร็วในที่สุด ก็จะมีดาบ
ทำไมไอ้คูณเลือดไม่เต็มอ่ะ
ก็เขาตกลงมาไง
ว่า เดี๋ยวเขาไปซี่หนึ่งเดี๋ยวเขาไปซี่หนึ่ง
เขาแก้ผ้าป่ะเขาแก้ผ้าป่ะ
เอ้ยทุกคนเขาบั๊กมาเลยนะเขาบั๊กเขาบั๊กเอาเหล็กไปดิ เขาฝากนะเว้ย
ซี่เดี๋ยวเขาซี่หนึ่งเดี๋ยวเขาซี่หนึ่ง
เดี๋ยวซาลามอะลัยกุม เฮ้ยคันหัว
มีคน
ทำอะไร
C1
ไอ้คูณเอาเหล็กมาดิ
C1
เออนั่นแหละ
เอ้ยใครได้ต่อไปนี้ใครได้ต่อไปหน่อยเขาจะรีบไปพังเตียงเขาจะรีบ
มีคนตก บอกเองดิ
ต่อเลยบอกเต็งเออบอกเต็ง
เฮ้ยขอ iron สี่หน่อย ขอซี่ iron
ซี่ไอรอน
หา
ซี่ทุกอย่าง
สี่คน
หา
สี่คน
พี่สาว
นี่มาตี
คลิปกูจะ
ดูนี่เป็นไง
ติดเหลืองไหมเนี่ย
เป็นไง
เขาใส่เขา
ลงไปฆ่าปาร์ตี้ด้วย ด้วย
คลิปกูจะติดเหลืองไหมเนี่ย
ไง
เขา
คลิปกูจะติดเหลืองไหมเนี่ยแล้วไอ้นี่ใคร
เหลืองคืออะไร
ที่พวกมึงพูดกันเนี่ยซี่อะไรซี่ซี่คนอะไรของพวกมึงอะ
อะไร
ไอซี่
โดซีเป้อะ
โดซีเฟ
เฮ้ยฆ่ามัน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 
โดซีเฟก็มา
คนเราสีเขียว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 
เรียบร้อย
ซี่ซี่ซี่
อู้อู้เขาบักอะไรอะอะไรอะอะไรอะอะ
โอ้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วตายแล้ว
ทำไมอยู่ดีเขา อะไรอะ
แล้วต
ไม่อยู่ดีเขาอยู่ดีเขาไปดูในคลิปเขาได้เลยอยู่ดีเขามันอะไรไม่รู้ไปดูในคลิปได้เลยรอคลิปออกอะ
เขา
เดี๋ยว
เขามันอะไร
อะไรไม่รู้อยู่ดีมัน
เขามันอะไร
มันซี่เหรอ
ก็บั๊กเฉย
ไม่รู้
มันซี่เหรอ
เหมือน
กับดักเขาโดนซี่แดงเขาโดน
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเขาโดนเป็นมอสซี่จนเขาแหลกตกแมปเลยอะ กูแหลกตกแมปเลยอะ
เขาต้องไปแล้วก็อยากซี่เขาต่อ
ไม่
อยาก
บอสเดี๋ยวเขาซี่แดงให้เดี๋ยวเขาซี่แดงให้
บอสถ้ามึงซี่กูรูปหลุดของมึงได้หลุดนั่งหลุดแน่ไอ้เชี่ย
เค ไปซี่
กูขึ้นไม่ได้อะบาง
เฮ้ยไปซี่แดงเร็ว
ก็วางบล็อก
สีแดง
ซี่แดงข้างเขาซี่แดงข้างเขา
สีแดง
ไปซี่แดงเร็ว
โดซีฮะ โด
เขาไม่โดนกับ
ซีแดง ขุดเตียงมันดิ
โอ้เขาตายบร
ขุดเตียงมันดิมอส
มันไม่เห็นเขา
ไอ้สีเหลืองโอ้
ขุด
สีเหลืองสีเหลืองฆ่าสีเหลืองดิ
มันเขาฆ่าสีแดงให้แล้วเขาไปแล้ว ชิบหาย
ซี่แดง จะฆ่าซี่แดง
เขาก็
เขาตาย
มอสโดนซี่แดงค่ะ เพราะเราคิดว่าตอนเราคิดว่าตอนติดซี่เหลืองนะ
สีเหลืองเลยเหรอวะ
คุณ
อะไรอย่าง
เขาสร้างบ้านแล้ว เขาสร้างบ้านแล้ว
หยุด โอ้ย
เขาซี่แดง
เขาสร้างบ้าน
เขาไม่ซี่แดงแล้วเขาล่วงอ่ะ แต่เขา
หา
เขาสร้างบ้าน
ไปแล้วบาย เขาล่วงสี
เขาซี่แล้ว
ไอเป็นมอสโดนซี่นะครับทุกคน
ขอให้โชคดีสำหรับการสามสี่
โอ้
ไปแล้วบายเจอกัน
บ๊ายบาย
ที่คุณไหม
อยู่สร้างบ้าน bro แล้วสีอะไรวะสีน้ำเงินปะเออ
บ้านเขาสวยป่ะล่ะ
เออ โคตรเลยอะ โคตรไม่สวยอ่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริง โดซีเป้ อ่ะได้
กรุงซี่ตอม
เอ้ย ทุกคนครับผมจะบอกให้นะครับไอ้นี่มันชื่อปาร์ตี้ชื่อจริงชื่อจักรพงศ์วันขวานะครับ
กรุงซี่ตอม
เกิดปี 2012
ชื่อจริงอะตอมชื่อกิตยศพังเพลงครับ
ไม่จริง ใช่ไหมใช่ไหมคุณ
ใช่ใช่
เห็นปะ
พ่อชื่อต่อแม่ชื่อกุ้งครับ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา มีคนมา
ซาลามาเลกุมรอมาลงมาก่อนมันนึง
แก่ เขาซ่อนอยู่ในบ้านแล้ว
มันน่าจะดับที เฮ้ยมันทีนทีมันทีนที
เขาซ่อนอยู่ในบ้าน
ลงมาเด้ลงมาเด้ลงมาดิ
อ๋อ
เขา
ตาย
<laughs> ลงมาดิ
อัลลอฮฺโบ
บอกให้ปาร์ตี้ไปคนเดียวไป
ดีมาดีมาดี เอาตายแล้วเหรอ
เออมันตายแล้ว
มันไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยทำไมไม่สปีด
มันสองไอรอน
แล้วทำไมเขาเก็บ iron ไม่ได้เขาค้างเหรอ
ทำไมเมื่อกี้ปาร์ตี้ไม่ speed หรืออะตอมสักคนหนึ่ง
อะไร
ตอมเข้าไปก่อนไม่ใช่เหรอ
อะไร
เออเขาไม่มี
บอกว่า
armor เลยเนี่ย
อะไร
โอ้
อะไรเขาถามว่าอะไรเอ้ย
โอ้พี่เพชร
คุณเขาดรอปให้คุณ เขา drop ให้มา
เออปาร์ตี้คนดี คนเลว
ได
อาคูณเขาให้อาคูณเนี่ยเขาให้
้
เออตอมคนดีเนี่ยเห็นไหม
เขาให้ตั้ง 38
โอ้โห แล้วตอมให้หนึ่ง ให้สอง
What the fuck แดงเหลือคนนึงอะ
แล้วเขาซื้อแกปโป้ดีกว่า
แดงเหลือคนนึงแดงเหลือคนนึง
ไปละ ไปออไปละออร่าฟาร์ม
เออเขาซื้อแกปเปอร์
เราใช้แค่ชุดก่อนเหล็กพอเว้ย
กุ้งแล้ว
เออ
สามหน่อนะครับ
จำได้ว่าคุณออร่าฝะ เฮ้ยจำได้อยู่เลยคุณก็กินดิคุณยังไม่ได้
ชายสาม ชายสามบะหมี่เกี๊ยว
ชายสาม ชายสามหมี่เกี๊ยว
ได้ จำไว้
มันก็ชายสามหมี่เกี๊ยวไหมล่ะ
ไม่
มันชายสีไหมครับ
แต่นี่เรามีสามคนไง
คุณบอกชายสาม
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเตียงแตก สีเหลืองเตียงแตก
สีเหลืองแตก
ไม่ใช่ละ
คนชื่อสีเหลือง
แล้วทำให้สีเหลืองแตกคนหนึ่ง
Sup bro sup bro sup bro What's up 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 bro
ทราบเหรอมันทราบเหรอมันทราบเหรอ
What's up bro What's up bro เรียบร้อย
สีเหลืองแตกหนึ่งสีเหลืองแตกสีเหลืองแตก
What's up bro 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 เอาไอชุดเกราะเพชรชุดเกราะเพชรเออสวย
มาหนึ่ง
ดูวิอ๋อลาซาลามาเลก
โอ้โห โอ้ยุเขาเป็นเสียงใต้เอเมอโล
ม ทุกคนเอ้ยปาร์ตี้กดล็อบบี้เลยแค่นี้แหละ16 นาทีละคลิปอะ มันจะปิดคลิปละ
สีเหลืองทำเขาแตก
โอเค มาก็ ปาร์ตี้ปิดคลิปดิ ฝากกด sub like share พูดดิ
เฮ้ยมาตรงนี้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 
กดไลค์กดแชร์
ปาร์ตี้ปาร์ตี้มาปาร์ตี้มานี่ก่อนมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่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  มานี่มานี่
ฟ้ากะ
ไหนปาร์ตี้บอกดิปาร์ตี้บอกดิปาร์ตี้บอกดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฟ้ากะ
กด Subscribe
ดีมาก แล้วก็อะไรอีกฝากบ๊ายบายดิบ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย
เออนั่นแหละ
ขอขอบคุณคนไทยที่คนไทยเชื้อสายดาวอังคารที่มารับชนครับ
ตอบโคตรเหมือนเลยอะดูดิ
เออก็ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับก่อน